เรื่องของเส้นทาง R10 ฮะเส้นทางนี้คืออะไรยังไงครับ
ครับ คืออย่างนี้ครับ เรื่องนี้ที่เอามาพูดก็เพราะว่า เดี๋ยวผมเนี่ยต้องไปพูดในงาน สัมมนาของที่จัดโดยสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะครับ แล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรมนะเขาให้พูดเรื่องของ เอ็กซ์ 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 นะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ มันมีหลายเรื่องมากก็เลยเอาเรื่องของ R สิบ มาพูดแล้วกัน มาพูดในทางรายการ หมายถึงว่าใน เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็พูดไปนะฮะ แต่ว่าในรายการเนี่ยจะขอดึงเฉพาะส่วนหนึ่งของการพูดก็เป็น R สิบ นะฮะ ในเส้นทางของประเทศไทยที่มีชายแดน ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะ โดยเฉพาะยิ่งไทยกับประเทศ ซี แอล เอ็ม วี นี่นะครับ มันก็มีหลายเส้นทาง ในมุมของผมเนี่ยผมคิดว่าบัตรเส้นทางที่มี ศักยภาพนะ ผมว่าเส้นทางที่โดยที่แบบเอาตัดจีนออกนะ
ครับ
ก็น่าจะเป็นเส้น R สิบ นี่แหละ ทางเหนือเนี่ย ทางเหนือเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ไทยลาวจีนถูกไหม
ครับ
อ่าอ่านั่นก็ภาคเหนือเส้นเส้นเราพูดถึง อาร์ สาม เอ นะ อาร์ สาม บี เนี่ยยังไม่เปิดใช้นะ แต่ว่าทางฝั่งของ แม่สายท่าขี้เหล็กเนี่ย ไปที่ท่าเดื่อนะ ท่าขี้เหล็กท่าเดื่อแล้วก็ สะพานที่เขาเรียกสะพานเชียงราบนั่นนะครับ มันก็เข้าตัดไปที่ในแขวงหลวงน้ำทา ของประเทศลาวได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะอันนั้นอันนั้นก็เป็นอีกเส้นหนึ่งแต่ว่าเส้นทางนั้นก็ยังไม่คึกคักนะฮะอันนั้นไม่ใช่ อาร์ สาม บี นะฮะ อาร์ สาม บี เนี่ยไม่ได้นะอันนี้ก็เป็นตัดเส้นใหม่ที่ทางรัฐบาลเมียนมามีสะพาน ข้ามไปแม่น้ำโขงนะฮะไปที่แขวงหลวงน้ำทา นะครับแต่เศรษฐกิจยังไม่คึกคักอันนั้นภาคเหนือเพราะฉะนั้นกิจกรรมเศรษฐกิจที่อยู่ภาคเหนือ ก็จะไปเส้นนั้นแหละ นะ อาร์ สาม บี ไทยลาวจีนนะ
ครับ
พอภาคอีสานเนี่ยนะฮะพอภาคอีสานเนี่ยหลายเส้น อย่างน้อยก็สองเส้นละ อาร์ เก้า อาร์ สิบสอง นะครับ ไทยลาวเวียดนามจีน นะครับแต่ต่อไปนะฮะภายใต้ที่ทั้งเหนือทั้งทั้งภาคอีสานทั้งภาคกลางขออภัยเหนือพื้นที่ตรงกลางไม่ใช่ภาคกลางนะ
ค่ะ
ตรงกลางก็คืออีสานนะคุณลิซ่านะครับ
ค่ะ
ก็จะเข้าไปเรื่องของการขนส่งและธุรกิจจะเข้าไปหลอมรวม ที่เส้นทางรถไฟลาวจีน
อืม
ก็คือจากหนองคาย นะผ่านสปป.ลาวบนเส้นทางรถไฟลาวจีนเพราะอะไรฮะเพื่อจะไปจีนเพราะอะไรครับเพราะว่าค่าขนส่งมันถูกกว่าเยอะ
ครับ
นะค่าขนส่งมันถูกกว่าเยอะอ้าวแล้วก็ได้มาทางใต้นะมีเส้นทางใต้ เส้นทางใต้เนี่ยนะครับก็จะเป็นไทยเวียดนาม นะไทยกัมพูชาเวียดนาม ซึ่งมีสองเส้นนะทำไมผมถึงไปมองว่าเส้นนี้มีศักยภาพนะก็คือว่าเส้นนี้ไม่ต้องไปพึ่งจีนเลยนะก็เป็นไทย กัมพูชานะครับเวียดนามนะอันนี้พูดถึงโอกาสทางธุรกิจนะที่เราไม่ไม่ไม่เกี่ยวข้องกับประเด็นประเด็นกุนขแมร ดรเจกันใช่ไหมในรายการหนึ่ง
ครับ
<laughs> ไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นนะ
ไม่ไปในทางวัฒนธรรมครับ
เออไม่เกี่ยวเรื่องนั้นนะเราเรียกธุรกิจแล้วกันนะ
ค่ะ
ฮะ
เรียกตามศักยภาพที่เขามีอยู่เนี่ยนะครับไทยกัมพูชาเวียดนามนะ เส้นนี้ ก็คือผ่านกัมพูชาไทยกัมพูชาเวียดนาม การไปเส้นนี้เนี่ยจริงๆเส้นนี้เนี่ยนะครับก็คือถ้าเราเริ่มตั้งแต่กรุงเทพมหานครนะฮะมันจะไปเชื่อมต่อกับท่าเรือทวายแต่ท่าเรือทวายก็หยุดไปแล้วเสียดายมาก
อืมใช่โอ้เป็นตอนแรกเป็นเมกะโปรเจกต์ดูมีความหวังมากเลยนะโครงการนี้
ใช่ ใช่ครับเสียดายซึ่งทางอินเดียเนี่ยพอพอท่าทวายนั่นแหละครับมันจะเชื่อมอินเดีย ซึ่งอินเดียเนี่ยรออยู่แล้วมีท่าเรือเชนไนในรัฐทมิฬนาดูนะตรงนั้นเป็นเขตอุตสาหกรรมใหญ่นะ
อือฮึ
มัน missing กันตรงที่ท่าเรือทวายนี่แหละนะท่าเรือทวายกาญจนบุรีนะครับกาญจนบุรีเดี๋ยวก็มี Expressway ใช่ไหมทางด่วนจากกรุงเทพไปกาญจนบุรีนะ จากกรุงเทพนะครับลงมาทางใต้นะครับก็จะเป็นสองเส้นนะครับ เอ่อ R ก็ย่อมาจากรูทนะฮะ อาร์หนึ่ง
ค่ะ
ก็จะไปอรัญญประเทศสระแก้วอรัญญประเทศ
อือฮึ
ปอยเป็ด จังหวัดบันเตียนเมียนเจยนะครับแล้วก็ศรีโสพล นะครับเข้าไปพนมเปญ นะฮะแล้วก็ออกชายแดนกัมพูชาเวียดนาม นะที่จังหวัดสวายเรียงนะของกัมพูของกัมพูชานะฮะ บาเวตมกใบนะครับสวายเรียงแล้วก็ในจังหวัด เตนิน ของเวียดนามนะฮะแล้วก็ไปสุดที่ ไปผ่านเมืองเศรษฐกิจก็คือโฮจิมินห์แล้วก็ไปจบที่วังเต่าหรือวุ้งเต่านะครับเส้นนี้ถ้าเรานับตั้งแต่กรุงเทพไปจนถึง
อืม
วังเต่าเนี่ยนะครับของเวียดนามเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน กว่ากิโล มันก็ดูมีศักยภาพนะ แต่ว่าผมคิดว่ามันมีศักยภาพไม่ครบ
ครับ
นะก็คือขาดเรื่องของการท่องเที่ยวไป นะแต่ว่าเดินทางใต้สุดก็เป็นเส้น อาร์ สิบ ที่เราจะคุยกันวันนี้แหละครับ
ค่ะ
อาร์ สิบ ก็คือคุณลิซ่าและท่านดอกเตอร์ครับ ก็คือตั้งแต่กรุงเทพเหมือนกัน
อือฮึ
ครับ
กรุงเทพไปจังหวัดตราด ไปเกาะกงไปศรีหนุวิล
อืม
ไป
อืม
อ่า
คือไปไปกัมพูชาจะออกทางตะวันออกนะฮะ
ใช่อันเนี้ย ไปโอเคเกาะกงศรีหนุวิล จังหวัดกำปอด แล้วก็เข้าจังหวัดเกียนยาง นะครับของเวียดนาม แล้วไปจบที่เมืองชายทะเลกาเมา นะครับอ่าอันนี้เส้นทางนี้ก็จะประมาณสักเก้าร้อยเส้นบนเมื่อกี้
อืมฮึ
อาร์ หนึ่ง เนี่ยนะครับ หนึ่งพัน กว่ากิโล
ครับ
นะทำไมมันก็ผ่านประเทศเหมือนกันจังหวัดเหมือนกันแต่ทำไมผมคิดว่าเส้นทางใต้เนี่ยซึ่งเราเรียกว่า Southern Coastal Corridor นะระเบียงเศรษฐกิจชายแดนทางใต้
ค่ะ
ว่าเป็นเส้นที่มีศักยภาพในมุมมองของนายหัวอัดล่ะครับท่านที่รักครับ ก็เพราะว่าบนเส้น อาร์ หนึ่ง เนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของการค้าขายชายแดนโอเคมีเรื่องของเขตอุตสาหกรรม
อือฮึ
เขตเศรษฐกิจ แต่แต่เส้นบนเนี่ย อาร์ หนึ่ง เนี่ยนะครับไม่มีเรื่องของท่องเที่ยว
อืมค่ะ
อ่าท่องเที่ยวเนี่ยเพราะว่าทางใต้เนี่ยนะครับมันเลียบชายฝั่งทะเลเลยทางใต้ก็คือเส้น อาร์ สิบ นะครับ นะเลียบชายฝั่งทะเลเลย เพราะฉะนั้นถ้า อาร์ สิบ ในมีอยู่สี่จังหวัดนะในในกัมพูชานี่ที่เข้าไปเกี่ยวข้อง อาร์ สิบ ก็คือเกาะจังหวัดเกาะกง จังหวัดศรีอนุวิว จังหวัดแก๊บนะและก็จังหวัดกัมปอต นะก่อนที่จะเข้าไปในเวียดนามนะอ่าเรามาดูศักยภาพบนเส้นทางนี้หน่อย อ่าซึ่งซึ่งมันจะเห็นโอกาสสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยก็จะเห็นโอกาสและการปรับทิศปรับทาง ของการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยร่วมกับประเทศกัมพูชา นะ ขอไล่ตั้งแต่ จังหวัดตราด กับเกาะกง เดี๋ยว ไทยเวียดนามไทยเวียดนามเนี่ย การค้าชายแดนมีหลายด่าน แต่ด่านที่มีการค้าชายแดนกันมากที่สุดเนี่ยมันเป็นเส้นที่ อาร์ หนึ่ง เนี่ยก็คือ อรัญญประเทศ แล้วก็ปอยเป็ด นะประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันที่สองอันนั้นเป็นเส้น อาร์ หนึ่ง อันที่สองนี่ก็จะเป็นด่านที่มีการค้าขายประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การค้าชายชายแดนนะครับ
ครับ
ก็เข้าทางทางจังหวัดตราดนี่แหละฮะ นะจังหวัดตราด เกาะกงประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราเริ่มตั้งแต่จุดจังหวัดตราดกับเกาะกงก่อนนะจังหวัดตราดซึ่งซึ่งสิ่งที่ท่านท่านทั้งหลายฟังผมไว้เนี่ยนะฮะเอาเป็นข้อคิดในการท่านทั้งหลายก็คือประเทศไทยนะ เอาเป็นข้อคิดว่าเราจะต้องปรับทิศปรับทางในการพัฒนาเศรษฐกิจและร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไร
อือฮึ
ใน ในจังหวัดตราดนะครับในจังหวัดตราดเนี่ยมีทั้งชายแดนนะครับมีทั้งการประกาศเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ฝั่งของกัมพูชาก็คือฝั่งเกาะกง ต้องไล่อย่างนี้ก่อนว่าตัวเลขของ เอ่อเขตเศรษฐกิจพิเศษของจังหวัด ของประเทศกัมพูชาเนี่ยมีประมาณนักสามสิบสี่ เอส อี แซด Special Economic Zone ทั้งสองเส้นก็คือเส้นบนกับเส้นล่างเส้นบนก็คือเส้น อาร์ สิบ กับเส้นล่างก็คือเส้นเอาขอไปเส้นบนคือเส้น อาร์ หนึ่ง <laughs> เส้นล่างก็เป็นเส้น อาร์ สิบ ในในทั้งสองส่วนทั้งสองเส้นเนี่ย มีจำนวนของ เอส อี แซด ในประเทศกัมพูชาเนี่ยใกล้เคียงกันประมาณสักสิบห้า สิบห้าประมาณนั้นนะนะเพราะฉะนั้นในแง่ของศักยภาพของเขตอุตสาหกรรมเนี่ย อาร์ สิบ กับ อาร์ หนึ่ง เนี่ยโอเคหนีกันไม่ หนีกันไม่ขาดนะ ในตราดถูกประกาศจังหวัดตราดประเทศไทยถูกประกาศว่าเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษไปแล้ว แต่ต้องบอกว่าไม่มีอะไร จริงๆต้องย้อนไปว่าเราประกาศเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนสิบเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนไม่มีอะไรที่ ออกมาเป็นรูปธรรมชัดเจนที่ก่อให้เกิดมูลค่าการค้าการลงทุนครับ
โห น่าเสียดายอันนี้ถือว่าน่าเสียดายเนอะอาจารย์ครับอ่ะอาจารย์ครับตอนนี้อาจารย์อ่าให้เราเห็น mapping แล้วเนอะว่าพื้นที่ตรงไหนบ้างที่จะได้รับอานิสงส์จากนี้ในไทยอ่ะแล้วแล้วเราจะเตรียมตัวยังไง
ครับ
มีอะไรที่ต้องทำต่ออ่าแล้วเราจะต้องรับมือยังไงนะครับ
ในฝั่งของจังหวัดตราดเราประกาศเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษแต่ว่าไม่มีอะไร
ค่ะ
ขยับไปนิดเดียวฮะคุณลิซ่าครับไปเป็นเกาะกงนะคุณลิซ่าด็อกเตอร์น่าจะจัดทัวร์ไปเส้นนี้หน่อยนะฮะ
อยากไปครับผมอยากไปอยากไปตราดอยากไปแถวนั้นมากเลยฮะไม่ได้ไปนานละ
ค่ะ
ด็อกเตอร์จัดทัวร์ตัดทัวร์เลยนะครับเดี๋ยวผมไปช่วยหิ้วกระเป๋านะฮะ
ครับ
ครับนะฮะ
มีหลายทัวร์ที่ต้องจัดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
หลายที่เลยฮะอ่ะครับ
โอ้ยิ่งคุยกับอาจารย์ทัวร์ยิ่งเยอะเลยค่ะค่ะต่อค่ะ
ครับผม ครับผมครับผมโอเคพอเราเข้าขยับไปที่จังหวัดตราดนี่ก็จะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะจังหวัดตราดนี่มีเขตเศรษฐกิจพิเศษอยู่ประมาณสักหก และ active นะฮะแล้วจังหวัดตราดจะถูกปั้นให้เป็นหนึ่งเป็นเมืองรอง เป็นเมืองเศรษฐกิจรองที่ไปเชื่อมกับ สีโนวิล
ค่ะ
แล้วก็ไปรับสินค้าจากโพธิสัตว์แล้วก็ พระตะบองสินค้าจากเกษตร นะฮะเพราะเมืองเกษตรของ กัมพูชาก็หนึ่งในนั้นก็จะเป็นโพธิสัตว์แล้วก็พระตะบองนะฮะเพราะว่าติดอยู่กับโตเลสาบนะครับเพราะนั้นตรงนั้นนี่เขาเป็นพื้นที่เกษตรสองจังหวัดนั้นให้ทำเป็นศูนย์กลางเกษตรของเขานะครับหลายตัวฮะโดยเฉพาะข้าวนะ ส่งมาแปรรูปที่ เขตเศรษฐกิจพิเศษที่เกาะกงนะแล้วที่เกาะกงเนี่ยถูกปั้นโดยนักลงทุนจีน โครงการใหญ่ๆ อันหนึ่งที่เป็นทั้งพัฒนาเป็นท่าเรือเป็น commercial zone เป็นสนามบิน นะพอเราดูภาพของ ที่เกาะกงจะเป็นในอนาคตเนี่ยนะครับเป็นเมืองเศรษฐกิจรองที่ที่จะเชื่อมกับโพธิสัตว์พระตะบองและก็เสียนุวิล ตราดจะต้องมาคิดแล้วว่าหน้าตาตราดเนี่ยจะเป็นยังไงในการทำธุรกิจถูกไหมครับถ้าตราดประกาศเขตเศรษฐกิจพิเศษแล้วและไปทำอุตสาหกรรมแข่ง ผมคิดว่าตราด ห่างกับเขาหลายขุมแล้วตอนนี้ เพราะนั้นตราดต้องคิดใหม่ละนะคนที่วางแผนตราดต้องคิดใหม่ว่าจะเชื่อมต่อและไปด้วยกันกับที่การพัฒนาเศรษฐกิจของเกาะกงยังไง เราไปตั้งเศรษฐกิจอุตสาหกรรมแข่งไม่มีทางที่จะสู้เกาะกงได้นะเพราะนั้นเกาะกงเนี่ยนะครับหลายอุตสาหกรรมเนี่ย serve อี อี ซี นะครับ serve อี อี ซี ถ้าเราปั้นตัวตราดโอเคเราจะไปเรื่องของอะไร เป็นการ เป็น Green Industry นะฮะเป็น Green Industry ถ้าเราอยากจะเป็นอุตสาหกรรมต่อก็ต้องเป็น Green Industry อุตสาหกรรมสีเขียวหรือก็เป็น Green Tourism นะคือท่องเที่ยวไปแนวๆนั้นหรือเป็นการเซิร์ฟ อุตสาหกรรมของที่อยู่ที่เกาะกงนะถ้าเราไปตั้งตัวว่าแข่งเนี่ยจบเลย นะผมใช้คำนี้ก็เพราะว่าในฝั่งของ ในฝั่งของภาคใต้เนี่ยนะในฝั่งของภาคใต้ผมดูหลายอุตสาหกรรมเนี่ยไปตั้ง ภาคใต้ด้วยและภาคอื่นๆด้วยที่มีเขตเศรษฐกิจพิเศษอยู่เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของเน้น labor intensive เป็นหลักซึ่งไม่มีทางที่เราจะสู้ก็ได้เพราะนั้น
ครับ
มันจะต้องมุมมองตรงนี้ค่อนข้างจะมากพอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นตราดจะต้องปรับใหม่ตราดอาจจะเป็น พัฒนาสนามบินพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวเพื่อเซิร์ฟอะไรเพื่อเซิร์ฟ เกาะกงต่อไปเกาะกงมีสีนวิวมีถ้าสนามบิน เกาะกง รับนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนต่อมาที่ตราดยังไง อ่าอันนี้ต้องไปคิดละนะครับผมอ่าต่อไป บนเส้นทางเนี้ย เกาะกงเสียดูวิวไปตรงชายแดนของ กัมพูชาและก็เวียดนามเนี่ย ผมคิดว่าเป็นจุดหนึ่งที่มีศักยภาพและเป็นอีกหนึ่งศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของชายแดนมากเลยเพราะฉะนั้นตราดเกาะกงอาจจะมอง มองเป็นโมเดลก็ได้นะครับ <coughs> ในฝั่งของชายแดนกัมพูชากับเวียดนามเนี่ย มีหลายจังหวัด เจ็ดแปด จังหวัด เราก็ประมาณ เจ็ดแปด จังหวัดที่อยู่กับไทยกับกัมพูชาของกัมพูชาเวียดนามก็ เจ็ดแปด จังหวัดเหมือนกัน <coughs> ใน เจ็ดแปด จังหวัดของเขาเนี่ยทั้งสองฝั่งนะฮะ เจ็ดกัมพูชาแปดเวียดนามอะไรประมาณนี้นะครับใน เจ็ดแปด จังหวัดของเขามีเขตอุตสาหกรรมและเขตเศรษฐกิจพิเศษหมด นะนะไล่ตั้งแต่จังหวัดแก๊บนะจังหวัดกำปอด จังหวัด ตาแก้วนะจังหวัดกาลดานปลายเวียงสวายเรียงมณฑลกินพวกนี้มีเขตเศรษฐกิจพิเศษหมดเลย ฝั่งของกัมพูชาฝั่งของเวียดนามนะซึ่งสี่จังหวัดที่อยู่ในฝั่ง แม่โขงเดลต้าเนี่ยมีเกียนยางอันยาง นะครับ ลองอันนะฮะ พวกนี้อยู่ใน แม่โขงเดลต้าซึ่งมีอยู่สิบสามจังหวัดและฝั่งของกัมพูชาฝั่งของเวียดนามเนี่ยก็เป็นเขตเศรษฐกิจเขตอุตสาหกรรมหมดทุกทุกจังหวัดของเวียดนามเนี่ยจะมีเขตอุตสาหกรรม แต่ที่มันมากกว่านั้นก็คือว่าเขาเซต ให้ฝั่งของเวียดนามเวียดนามเซตเองนะ นอกจากมีเขตอุตสาหกรรมอยู่แล้วนะเขาเซตเป็น border economic zone ทับไปอีก นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าช่วงชายแดนระหว่าง กัมพูชาและเวียดนามเนี่ยมันถูกพัฒนาเป็นพื้นที่เศรษฐกิจทั้งเรื่องของการค้าชายแดน ทั้งเรื่องของอุตสาหกรรม ทั้งเรื่องของการท่องเที่ยว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ในขณะนี้ฝั่งไทยกับกัมพูชาเนี่ยไม่มีอะไรเลย นะฝั่งกัมพูชาก็พัดมีเขตเศรษฐกิจพิเศษก็ก็ไปมีโรงงานแล้วฝั่งไทยไม่มีอะไรเลย ฝั่งไทยถ้าฝั่งของ ที่ติดกับกัมพูชาก็มีที่เขตเศรษฐกิจพิเศษก็จะเป็นตราดแล้วก็สระแก้วก็ก็ยังไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นประเทศไทยต้องกลับมาคิดนะบนเส้นทางเศรษฐกิจของ R สิบ R สิบ นะซึ่งมีอยู่สี่จังหวัดก็คือ เกาะเกาะกงเสียนุวิลแก๊บและเกาะกำปอต บนเส้นทางเส้นนี้มีศักยภาพด้านการเกษตรค่อนข้างมาก นะ ที่จังหวัดกำปอตนะด็อกเตอร์ต้องเฉลยผมหน่อยผมงงกับคำนี้ก็บอกมีพริกไทยกำปอต
อ่า อร่อยมากครับรสชาติดีเป็นของขึ้นชื่อของเขาเลย
ตกลงเราต้องใช้คำว่าพริกไทยใช่ไหมเราไม่ใช่แบบพริกกัมพูชาใช่ไหม
เออนั่นน่ะสิไม่ไม่เรื่องในไทยเรื่องในไทยเราก็เรียกพริกไทยไง
นั่น เออใช่ใช่ใช่
ฮะ
นะเขาเนี่ยนะครับตรงนั้นเป็นชื่อเสียงโด่งดังของเขาก็เพราะว่าเป็น จี ไอ บริหารจัดการโดยสหกรณ์ Distribution ก็คือกระจายสินค้าโดยโดยภาคเอกชนนะครับถ้าขยับออกมาที่น่าสนใจก็คือพืชเศรษฐกิจของเกาะกงก็จะเป็นปาล์มน้ำมัน ซึ่งปาล์มน้ำมันของกัมพูชาส่วนใหญ่แล้วอยู่ที่เกาะกง นะเป็นการรับสัมปทาน เป็นการรับสัมปทานจากรัฐบาลในการถ้าเป็นถูกปาล์มซึ่งเป็นรายใหญ่ ที่เป็นบริษัทของกัมพูชาเองและร่วมกับบริษัทของประเทศไทยและร่วมกับบริษัทของ มาเลเซีย
ครับ
เราพบว่าสิ่งที่เราจะเติมเต็มของเขาได้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะส่ง น้ำมันปาล์มดิบ ออกไปในอินเดียไปจีนไปมาเลเซียและก็ไปยุโรป อันนี้ก็ประเทศไทยก็วันนี้เราพูดถึงโอกาสทางธุรกิจใช่ไหมประเทศไทยอาจจะต้องไปดูว่าจะร่วมพัฒนากับเขาได้ไงพูดแบบนี้เดี๋ยวคนอาจจะถามว่าเอาประเทศไทยให้รอดก่อนไหมเรื่องปาล์ม
ครับ
<laughs> นอกจากพวกนี้เป็นพืชเศรษฐกิจหลักๆตามจุดต่างๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องกล้วยมันจะมีเรื่องของผักผลไม้มันจะมีมะม่วงมันจะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ลืมไปนิดนึงว่าตรงชายแดนตรงจังหวัดกำปอตจังหวัดแก๊บไล่เรียงไปจังหวัดชายแดนเหมือนที่ผมบอกนะ กันดานเอ่ยตาแก้วเอ่ยปลายเวียงสวายเดียพวกนั้นเนี่ยเป็นโซนของการปลูกข้าวทั้งหมด ไม่ผมพูดตรงนี้เพราะว่า
อืม
ข้าวของเวียดนามเนื่องจากว่าข้าวความร่วมมือของข้าวกัมพูชาและเวียดนามก็มีความร่วมมือกันมากก็คือว่าข้าวกัมพูชาเนี่ยถูกส่งไปในเวียดนามปีละเป็นล้านล้านตัน
ครับ
แล้วก็มีนักธุรกิจของ เวียดนามเข้ามาปลูกข้าวมาเช่าพื้นที่ในการปลูกข้าวที่กัมพูชาเห็นไหมในการทำเศรษฐกิจที่เขาพึ่งพิงซึ่งกันและกันผมได้บอกว่าโซนของชายแดนระหว่างกัมพูชากับเวียดนามค่อนข้างจะคึกคักมากกว่าโซนของประเทศไทย
อือฮึ
โซนของประเทศไทยนี่ก็จะเป็นเรื่องอะไรฮะเรื่องของการค้าชายแดนอย่างเดียว ส่วนใหญ่การค้าชายแดนอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสบนเส้นทาง R สิบ นอกจากเป็นเรื่องของเกษตรเนื่องจากเรื่องอุตสาหกรรมแล้วเส้นทางของการท่องเที่ยว
อือฮึ
อ่ะเส้นทางการท่องเที่ยวเพราะอะไรฮะ มันเลียบชายฝั่งทะเล แล้วต่อไปถนนเส้นนี้ก็จะเป็นสี่เลนนะได้เงินจากประเทศจีนเข้ามาเพราะฉะนั้นเส้นทางเส้นนี้ผมเลยบอกว่ามีทั้งที่ผมบอกว่ามีศักยภาพมีทั้งการค้าชายแดน
อือฮึ
อือฮึ
มีทั้งความร่วมมือด้านอุตสาหกรรม
อือฮึ
มีทั้งความร่วมมือด้านสินค้าเกษตรและที่สำคัญก็คือการท่องเที่ยวผมได้ให้ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับตั้งแต่ภาคเหนือที่ผมไล่มาอีสานภาคกลาง เอ่อภาคใต้นะก็คือไทยกัมพูชาเวียดนามเนี่ยผมเลยมองว่าเส้น R10 เป็นเส้นที่มีศักยภาพแล้วก็ประเทศไทยสามารถที่จะหาช่องทางในการทำธุรกิจร่วมไม้ร่วมมือกับประเทศกัมพูชาวนจบไปจนสิ้นถึงถึงเวียดนามได้เลยนะครับมีโอกาสทางธุรกิจมากหนึ่งในนั้นเนี่ยผมก็แนะนำว่าเราสามคนน่าจะไปจัดทัวร์นะครับ แล้วที่สำคัญก็เพราะว่า มี มันเชื่อมประเทศ เมียนมาและก็เชื่อมประเทศอินเดียได้เลย
อืมคือมันตัดตัดขวางเลยนะฮะ
อืมค่ะ
ตัดฝางเลยแล้วก็แล้วก็ อี อี ซี บ้านเราเนี่ยก็ไปเชื่อม อี อี ซี บ้านเราด้วยนะในสามจังหวัดของ อี อี ซี บ้านเราในฝั่งของเส้น R10 แล้วก็ อาร์ หนึ่ง เนี่ยนะครับแต่ผมมองว่า R10 มันน่าจะเชื่อมได้มากกว่าเพราะทะลุไปถึงเมียนมาและก็ทะลุไปถึงประเทศ อินเดีย แต่ อี อี ซี บ้านเรานะครับขณะนี้เวลาวาดโรดแมพเนี่ยรู้สึกเขาจะไป เอ็กซ์ แม็กซ์ แล้วก็ไปจีนหรือก็ไปทั่วโลกแต่ไม่ได้โยงขึ้นไปวาดยุทธศาสตร์ว่า อี อี ซี บ้านเราไปกรุงเทพนะไปกาญจนบุรีแล้วก็ไป ทวายแล้วก็ไปประเทศอินเดียเขาไม่โยงอย่างนี้ไงก็โยงไปเออก็ตัดตรงนี้ไปด้วยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้การขับเคลื่อนการพัฒนาบนเส้น
อือฮึ
R10 ที่ไปเสริมกับฝั่งข้างบนเนี่ย ก็คือฝั่งท่าเรือทวายและก็อินเดียเนี่ย
ครับ
ถูกตัดออกไป นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ทำเรื่องรับนโยบายอยู่ก็ฟังผมวันนี้แล้วก็พยายามเอาไปปรับครับผม
ฝากไว้ด้วย ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะเรื่องนี้
ครับผมครับผม
ครับอ่ะแล้วเอ่อคนที่คนไทยครับที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยอ่ะอย่างเช่นที่ที่ตราดที่อะไรแบบเนี้ยครับเขาควรต้องเตรียมตัวยังไงหรือว่าเขาควรจะหาช่องทางยังไงดีอาจารย์มันมีโอกาสมันดูมีโอกาสนะแต่ว่าอ่ะโอเคอาจยังไม่ได้ทำอะไรในเรื่องของการแผนอ่าทางทางทางภาครัฐเนอะอ่ะแล้วเราจะทำไงได้บ้างครับ
ได้ ผมว่าคนไทยในพื้นที่จะปรับยังไงเนี่ยรัฐรัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องมีเรื่องของนโยบายแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
อืม
เกาะกงมันจะเป็นอะไรเพราะฉะนั้นตราดตราดจะต้องพัฒนาเรื่องอะไรเขตเศรษฐกิจพิเศษตราดจะเอายังไง
ค่ะ
อ่ะคือต้องชัดเจน
อ่าเพื่อจะให้คนในพื้นที่ปรับตัวทันอันที่สอง
ครับ
สนามบินของจังหวัดตราดอาจจะต้องขยับปรับแล้วนะฮะ
อืม
ขยับปรับให้มัน แกรนขึ้นใหญ่ขึ้นเพื่อเสิร์ฟต่อไปนักท่องเที่ยวจะเข้ามาถูกไหมฮะ
แต่ตอนนี้เป็นของเอกชนไง แต่ตอนนี้เป็นของเอกชนไงฮะ
อ่าก็ต้องปรับให้มันเอออาจจะต่อไปอาจจะบินจากตราดนะครับไปกวางตุ้งได้เลยนะ
อ่ามีที่ตราด
อืม
อ่าหรืออาจจะบินจากตราดไปลงที่เวียดนามนะครับ
ค่ะ
ครับ
ได้เลย บินจากตราดไปลงที่เอ่อ เอ่อพนมเปญได้เลยนะครับอะไรประมาณนี้เดี๋ยวที่ต้องปรับในพื้นที่ต้องปรับแต่การที่จะปรับคนในปรับเนี่ยนะฮะผมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับต้องต้องปรับรู้เท่าทันและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น
ครับ
มันไม่อยากให้เป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยว่าเราก้าวช้าไปในกรณีของรถไฟลาวจีนเนี่ยนะ ผมก็เปิดใช้ปั๊บเรานิ่ง
มันเรา plug in ไม่ได้เราต่อไม่ได้เราต่อไม่ได้เราเกาะเราเราเกาะขบวนรถไฟไม่ทัน
เราแกนนิ่งเลย ใช่ฮะ
อือฮึ
ใช่ครับผมฮะ
อ่า